สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Sale Pick กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมารีวิวเจ้าตัว Xpander เพิ่งแต่งเสร็จสดๆ ร้อนๆเลยนะคะ คันนี้เป็นของคุณลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ทำการส่งมอบ และคันนี้ได้โปรโมชั่นพิเศษอะไรกันบ้าง เดี๋ยวพี่จะพาไปชมนะคะ ก่อนอื่นเลย รุ่นนี้เป็นรุ่น HEV นะคะ เป็นรุ่นแบบประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะคะ ราคาค่าตัวเขาอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสามพัน บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นในส่วนของสีขาวเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็เป็น เก้าแสนสี่หมื่นสามพัน บาทนี่เองค่ะ เดี๋ยวพี่จะพาไปชมนะคะสำหรับรุ่นนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากในส่วนของด้านล่างก่อนเลยนะคะ ในส่วนของด้านล่างค่ะ เป็นชุดแต่งนะคะสเกิร์ตนะคะของ Sport Rider M แบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยแต่ว่าในส่วนของรุ่น จี ที นะคะ เขาจะมีไฟ daylight ตรงนี้ตรงด้านตรงนะคะ ทรงของเขาจะมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกจากโรงงานให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับรุ่นนี้เลย ส่วนด้านหน้านะคะเป็นไฟแบบ T-shape เหมือนกันนะคะ เป็นในส่วนของไฟ แอล อี ดี ด้วยนะคะ แล้วมาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามนะคะสำหรับรุ่นนี้ด้านกระจังหน้าของเขาจะแตกต่างกับตัว Xpander Cross นะคะ ก็คือหน้าตาจะไม่เหมือนกันนะ แต่ถ้าเป็นทรงของ HEV นะคะ หน้าตาเขาจะดูแบบเรียบๆนะคะ แล้วก็จะมีรังผึ้งนะคะ ระบายความร้อนให้กับตัวรถด้วยค่ะ ในส่วนของตัวอักษรนะคะ อันนี้จะเป็น Xpander นะคะ เลือกเป็นสีดำตัดกับตัวรถ เพราะรถของเราเป็นสีขาวมุกนะคะ จะทำให้ดูรถดูความมีความสวยความเท่และความดูเด่นมากเลยค่ะ ในส่วนของฟิล์มกันรอยนะคะ รุ่นนี้ลูกค้าเลือกติดเป็นฟิล์มขนาด สี่สิบ เลยนะคะ ฟิล์มของเราเป็นฟิล์มยี่ห้อเซรามิกนะคะ รอบคันของเขาติดทั้งหมด หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับ Xpander จี ที นะคะ ส่วนกันสาดนะคะติดให้ทั้งหมด สี่ ด้านเลยนะคะสำหรับรุ่นกันสาดถัดลงมาจากด้านล่างนะคะ เราใส่เป็นเบ้ามือจับเป็นแบบปีกนกให้กับลูกค้านะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกแบบเบ้าปีกนกแบบลายเรียบๆกันรอยกันแหวนหรือว่ากันเล็บของเรานะคะ ไปขูดตรงด้านในไม่ให้ตัวรถนะคะถลอกนะคะะในส่วนของชุดแต่งด้านข้างนะคะ ก็เป็นของงาน Sport Rider M เหมือนกันค่ะ Rider M ตรงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีตัดเส้นได้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่เอาสีแดง ตัดดำก็เปลี่ยนเป็นสีฟ้าสีดำหรือสีเดียวกับตัวรถไปเลยนะคะ เราสามารถสั่งทำสีให้ได้นะคะล้อนะคะของตัว จี ที มาแล้วค่ะ ขอบ สิบเจ็ด นะคะลาย two-tone แบบนี้เองแล้วก็มีเส้นสีฟ้าตรงนี้นะคะ เพื่อความโดดเด่นจะได้รู้ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น HEV นะคะ ในส่วนของด้านหลังนะของตัว HEV รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์หลังจากโรงงานเสาฉลาม shark fin มาจากโรงงานให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ไฟเบรกดวงที่สามก็มาจากโรงงานเหมือนกันนะคะ ลูกค้าไม่แตกต่างกับตัว Xpander Cross เลยนะคะ เหมือนกันเลยค่ะอ่า ไฟถอยหลังของเขาเป็นหลอด แอล อี ดี เหมือนกันนะคะ ไม่แตกต่างกับตัวคอร์สนะคะลูกค้า แล้วก็มาพร้อมกับกล้องถอยหลังมาให้นะคะ พร้อมเส้นกะระยะให้จากโรงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตรงนี้เซ็นเซอร์ถอย สอง จุด อันนี้เราก็ติดตั้งแต่งเพิ่มให้กับลูกค้ามาพร้อมกับชุดแต่งสเกิร์ตด้านหลังนะคะ เป็นปลายท่อเหลี่ยมนะคะ สีโครเมียมแบบนี้หรือถ้าลูกค้าไม่เอาเป็นโครเมียม หรือเอาเป็นแบบตัวกลมก็ได้นะคะสำหรับรุ่นนี้ อ่ะ ดูฝาท้ายกัน คันนี้เพิ่งติดฟิล์มมาสดๆร้อนๆเลยค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ รุ่นนี้นะคะอ่าเบาะนะคะเขาสามารถพับได้นะคะ สี่สิบ และ หกสิบ นะคะ ตัวนี้นะคะ พับด้านหลังนี่คือกว้างสะดวกสบายนั่งได้สบายเลยค่ะ แบกของแบกสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะและจุกมากๆเลยค่ะ มีถาดท้ายให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เราแถมให้นะคะอ่านั่งได้เจ็ดที่นั่งเลยค่ะ ยาวๆ แล้วก็ชุดซ่อมยางอะไหล่จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ มาให้พร้อมแถมฟรีไปเลย แล้วก็ตัวชุดอะไหล่ฉุกเฉินจะอยู่ฝั่งขวามือนะคะ อยู่ด้านนี้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในนั่งให้ดูก่อนค่ะ นี่นะคะ ลูกค้าขึ้นรถมาปุ๊บนั่งอ่ะที่สำคัญนะคะ scuff plate แบบสองชั้นแบบนี้นะคะ กันรอยเท้าของเรานะคะ ด้านหลังนั่งสบายมาก แล้วก็แถวตรงกลางนะคะ มีที่เท้าแขนเบาะนะคะ นี่ปรับได้เลยลูกค้า ปรับนอนเอนสบายเลยนะคะ เดินทางไกลๆกว้างมาก ที่สำคัญเรามีแอร์ด้วยนะคะแอร์แถวห้องผู้โดยสารและผู้ขับขี่นะคะ แยกแอร์ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะอ่ามีที่ชาร์จที่ชาร์จค่ะ มีที่ชาร์จให้ด้วยค่ะ มีแบบ Type A แล้วก็ Type C นะคะ ติดตั้งมาให้พร้อมเลยค่ะ เหมือนกับ Xpander Cross ปิ๊บๆภายในนะคะ ก็เป็นเบาะสีดำแต่ด้านข้างฝาผนังของตัวประตูจะเป็นสีน้ำเงินนะคะเดินได้ด้วยสีน้ำตาลไป ในส่วนหน้าจอนะลูกค้า หน้าจอคันนี้ค่ะ ก็เป็นหน้าจอเดียวกับ Xpander Cross เหมือนกันนะคะ มีโหมดการขับขี่ทั้งหมด เจ็ด โหมดให้เหมือนกันนะคะ โหมด Charger โหมด อี วี โหมด Normal หรือก็มีโหมดกันไถลโหมดกันโคลนนะคะ โหมดแบบสปอร์ตนะคะ มีให้เหมือนกันกับตัว Xpander Cross นะคะ พวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้านะคะ เหมือนกันเลยนะคะ มีระบบ Cruise Control มาให้ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนออโต้อัตโนมัติ แล้วก็ไฟหน้าออโต้ให้อัตโนมัตินะคะ Push Start เหมือนกันค่ะลูกค้า แล้วก็กระจกตัดแสงอัตโนมัติมีเหมือนกันกับ Xpander Cross นะคะ หน้าจอขนาด เก้า นิ้วนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้นะคะ เหมือนกันเลยค่ะ ส่วนแอร์นะคะ เป็นแบบอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้แล้วก็มีตัวช่วยเครื่องกรองอากาศฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ด้วยนะคะ ระบบ Max ทู เพิ่มความเย็นนะคะ อากาศบ้านเรามันร้อนค่ะ เปิดไปปุ๊บเย็นฉ่ำทั้งรถเลยค่ะ อ่ะปิดก่อนหนาว แล้วก็อันนี้ติดกล้องให้แล้วค่ะ กล้องอ่าบันทึกหน้ารถให้ แล้วก็มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะคะ เกียร์ไฟฟ้าเหมือนกันนะคะ พี อาร์ เอ็น ดี นะคะ เหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ มีมีที่วางแก้วน้ำให้ สอง แก้วนะคะ แล้วก็มีตรงกลางก็ไว้ใส่ของได้นะคะ เหมือนกับเจ้าตัว Xpander Cross กันเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ แต่ราคาของเขาจะถูกกว่าเนาะตอน Xpander Cross มันจะอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน แต่ถ้าในส่วนของตัว Xpander จี ที อ่ะ เก้าแสนสามหมื่นสามพัน เพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท หรือลูกค้ามีสิทธิ์ข้าราชการ ลูกค้าเก่าได้แคมเปญพิเศษเหมือนกันนะคะอ่าลูกค้าเก่าได้ gift voucher คูปอง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ในส่วนของราชการก็ได้ หนึ่งหมื่น เท่ากันนะคะ แล้วสำหรับลูกค้านะคะที่อยู่ในเขตนิคมอุตสาหกรรมผู้ค้านะคะ ได้ส่วนลดเพิ่มไปอีก สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตอนนี้หรือถ้าอยากจะเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เป็นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปี หรือเอากันไปเลยค่ะ ยาวนานถึง ห้า ปีกันไปเลยค่ะสำหรับรุ่นเจ้าตัว Xpander จี ที นะคะ HEV รุ่นนี้ไปเลยนะคะ ได้เหมือนกันค่ะ หรืออยากได้เป็นโปรพิเศษเหมาเหมานะคะ ตอนนี้ปิ๊กจัดโปรให้เหมือนกันค่ะ โปรใช้เงินออกรถเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสำหรับรุ่นนี้รับไปเลยค่ะ ชุดแต่งฟรีรอบคันแบบนี้ไปเลยนะคะ หรือจะเป็นในส่วนของแพ็กเกจ warranty ห้า ปีถึงใจนะคะ บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระยะนะคะ ฟรีกันไปเลยค่ะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลย จุกๆแบบนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะมาออกรถ Mitsubishi นะคะคันนี้ติดต่อได้ค่ะปิ๊กกี้เลยนะ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ หก สี่ หนึ่ง แปด สอง สี่ ค่ะ หรือ ไอ ดี การติดต่อ พี ไอ ซี เค ห้า สาม สาม ห้า นะคะ แล้วพบกันค่ะ บ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.